สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างเส้น intersection นะครับบนชิ้นงานที่เป็นลักษณะงาน forming นะครับในลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาเส้นเหล่านี้นะครับ เส้นเหล่านี้ก็จะสามารถที่จะเอาไปแปลงเป็นไฟล์ DWG ไฟล์ DXF หรือจะเอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างนะครับในโปรแกรม TopSolid Version 7 เราจะดึงเส้นตรงนี้ออกมาได้อย่างไรนะครับ วิธีการนะครับเราก็จะ ทำการเข้ามาที่ Construction นะครับ จากนั้นผม จะเลือกนะครับในรูปแบบของการสร้าง plane ขึ้นมานะครับ plane ที่จะเป็นการ intersection นะครับ เราก็จะใช้วิธีการสร้าง plane แบบ point by normal นะครับ ก็กดคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับเราทำการเลือก origin นะครับ ผมก็จะทำการเลือกมาที่บริเวณขอบนี้ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า plane มันนอนนะครับ พอนอนเสร็จนะครับ เราก็เลือก normal นะครับ ก็คือทิศทางผมเลือกแกนนี้ นะครับ มันก็จะทำการตั้งขึ้นมา จากนั้นก็นะครับเราก็ดูดีๆนะครับว่าโอเคไหมนะครับ ดู top view จะเห็นได้ว่ามันไม่โอเคนะครับ เราต้องเปลี่ยนแกนนะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นแกนนี้นะครับก็จะตรงละ เห็นไหมครับ จะตรงมาถึงนี่ละ จากนั้นกดติ๊กถูกครับก็จะได้ plane ขึ้นมานะครับ ในลักษณะนี้ที่ตั้งฉากกัน นะครับ คราวนี้ชิ้นงานของเราเนี่ยมันมีความหนานะครับผมจะเอาความหนาออกนะครับ โดยการเข้าไปที่ ตัวชิ้น metal นะครับ เราเลือกคำสั่ง ตัว surface ชิ้น metal นะครับ กดคลิกที่บริเวณผิวด้านบนนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูกนะครับ โปรแกรมจะทำการลอกผิวออกนะครับ ให้เหลือแค่เฉพาะผิวข้างบน นะครับ แค่นี้เอง พอเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการคลิกขวาที่ตัว plane นะครับ กด sketch นะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่คำสั่งนี้ครับ มันจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า intersection นะครับ มีอยู่ 2 โหมดนะครับ โหมดแรกก็คือโหมดของ shape นะครับ โหมด shape ก็คือกดคลิกปุ๊บเกิดเส้นทั้งหมดเลย ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโหมดของ surface นะครับ ก็กดคลิกนะครับที่ผิว มันก็ทำการคลิกเลือกให้ทินเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นขึ้นไป นะครับ คราวนี้ผมไม่เอานะครับ ผมเอาเป็นแบบ shape ก็คลิกเลือกที่ shape เลยนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูก นะครับ เราก็จะได้เส้นขึ้นมาในลักษณะนี้ เห็นไหมนะครับ เราก็สามารถลอกเส้นขึ้นมาได้แหละนะครับ เส้นนี้จะเอาไปทำอะไรต่อก็ได้นะครับ จากนั้นออกจากสเก็ตนะครับ เราได้เส้นขึ้นมานะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะแปลงไฟล์ออกไปนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เข้ามาที่ entity นะครับ ผมจะเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า representation นะครับ กดบวกนะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวาเลือกสร้าง representation ของเราเองนะครับ ผมก็จะทำการสร้างนะครับตัวนี้ name นะครับ สมมุติ name อะไรก็ได้นะครับ สมมุติ 01 นะครับ representation ตัวนี้ 01 เนี่ย เราจะโชว์อะไรบ้างนะครับ ผมโชว์แค่เส้นเส้นเดียวนะครับ เส้นนี้เส้นเดียวพอ นะครับ ตรงนี้มีปุ่ม Hide สามารถเลือกคลิกได้นะครับว่าในสิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับคราวนี้ถูกต้องแล้วกดติ๊กถูกนะครับ คราวนี้นะครับ representation 1 นะครับก็จะคือเส้นนะครับ ส่วน representation อื่นๆ ก็คือตัว shape มัน แต่เราต้องการแค่เส้นอย่างเดียวนะครับ เราก็จะทำการเอาชิ้นงานนี้กด save นะครับ แล้วก็เอาชิ้นงานนี้ไปออก drafting นะครับ กดคลิกขวานะครับ เลือก drafting แล้วก็เลือก template ของเรานะครับ สมมุติผมเอา blank template กดติ๊กถูกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการกดวางนะครับ พอวางเสร็จนะครับ กดบวกนะครับ ผมจะเลือกเป็นเซตนะครับ เลือกการโชว์เป็นเซต แล้วเลือก representation ในรูปแบบของ 01 นะครับ จากนั้นกดติ๊กถูกก็จะได้เส้นขึ้นมาอย่างเดียวนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูกอีกหนึ่งครั้งเนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยกดปิดนะครับ นี่ก็คือการได้เส้นละนะครับ เราก็จะเอาเส้นนี้ครับไปแปลงไฟล์เป็น DWG นะครับก่อนจะเอาไปผมก็กดคลิกขวาเลือก edit อีกหนึ่งครั้งนะครับ ปรับ scale นะครับเป็น absolute นะครับ แล้วก็เป็น1ต่อ1นะครับ ตรงนี้กดติ๊กถูกอาจจะขยายกระดาษครับ ก็เปลี่ยนกระดาษนะครับ กดคลิกขวาเลือก format นะครับ ผมเอาเป็น A3 นะครับ A3 แนวนอนนะครับ ติ๊กถูกโอเคนะครับ ก็ได้เส้นขึ้นมาละ พอได้เส้นเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำการเซฟที่ตัว drafting นะครับ แล้วก็กดคลิกขวา show in project tree นะครับ มันก็อยู่ที่ตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ เราก็คลิกขวาอีกที เลือก convert นะครับ import export นะครับ เลือก export document with convert นะครับ ไปเป็นนามสกุลอะไรครับAutoCad นะครับ dfx dwg นะครับ ไว้หน้า desktop นะครับ จากนั้นก็กด save นะครับ กด save โปรแกรมก็ออก save นะครับ ตัวนี้ export โอเคนะครับ แล้วเราก็เลือกเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันอะไรของ AutoCad เป็นไฟล์ DWG นะครับ แล้วก็ scale output นะครับ1ต่อ1นะครับ enable นะครับ เลือกเป็น1ต่อ1นะครับ จากนั้นกดติ๊กถูกโปรแกรมก็ทำการแปลงไฟล์ตัวนี้ออกไปเป็นนามสกุล DWG นะครับนี่ครับ ไฟล์ก็จะอยู่ข้างนอกตัวนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมไม่มีโปรแกรม AutoCad นะครับ ผมก็จะใช้วิธีการย้อน process กลับมาก็คือการ import เข้ามานะครับ คือการ import เข้ามาก็ยกตัวอย่างเช่นดึงเข้ามาเลยนะครับ ไว้ที่โปรเจกต์ของเรากด yes นะครับเนี่ยครับ ก็จะได้ไฟล์ที่เป็นลักษณะนี้ พอไปเปิดใน AutoCad ก็ได้ในลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการลอกเส้น intersection นะครับ ที่เป็นเส้นเดียวอย่างนี้นะครับ มีวิธีที่ง่ายมากนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับทีมงาน 4D Corporation ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ